สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของกินก้นครัวบ้านครูแอนนะคะ วันนี้นำเสนอเมนูจอผักกาดค่ะ เตรียมซี่โครงหมูนะคะ 2.5 ขีดหรือ 250 กรัมนะคะ จะได้ประมาณ 10 ชิ้นนะคะ แล้วก็ผักกวางตุ้งนะคะ 30 บาท แช่เบกกิ้งโซดา 1 ช้อนโต๊ะ เกลือ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ นาน 20 นาที ล้างสีน้ำให้สะอาด สะเด็ดน้ำให้แห้งค่ะ รอไว้นะคะ แล้วก็ทำน้ำมะขามเปียกรอไว้นะคะ วันนี้เราจะทำน้ำมะขามเปียกสดเลยนะคะ ไม่ได้ใช้น้ำมะขามเปียกขวดนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็เตรียมกระเทียมจีน 5 กลีบนะคะ หัวหอมแดง 5 หัว ปอกเปลือกล้างให้สะอาดใส่ในโถปั่นนะคะ แล้วก็เติมกะปิ 1 ช้อนโต๊ะ เติมน้ำต้มสุกนะคะ ลงไปนะคะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ ให้ทุกอย่างละเอียดเข้ากันนะคะ ถ้าแบบนี้ไม่ละเอียดนะคะ ต้องใส่น้ำเพิ่มเข้าไปนะคะ น้ำน้อยไปหน่อยนะคะ แล้วปั่นอีกทีจะได้แบบนี้นะคะ ละเอียดเข้ากันดีเลยนะคะ ทั้งกระเทียมหอมแดงแล้วก็กะปิทำนะคะ เราจะตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วใส่ซี่โครงหมูลงไปค่ะ แล้วก็ใส่เกลือครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ต้มจนเปื่อย 15 นาทีนะคะ เกลือจะช่วยดึงให้รสชาติหมูขึ้นมา แล้วก็หวานขึ้นมานะคะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นคาว แล้วก็ใส่ส่วนผสมในโถปั่นลงไปให้หมดนะคะ แล้วก็ใส่น้ำล้างโถปั่นลงไปด้วยนะคะ แล้วก็รอจนเดือดนะคะ ใส่ผักกวางตุ้งค่ะ แล้วก็ต้มเปื่อยไปประมาณอีก 5 นาทีนะคะ แล้วเราค่อยปรุงรสนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียก 4 ทัพพีนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าขวดนะคะ 1 ทัพพี แล้วก็น้ำปลานะคะ อีกประมาณครึ่งทัพพีค่ะ ชิมรสดูคนให้ผสมให้เข้ากันนะคะ รอให้เดือดนะคะ ชิมรสดูนะคะ เปรี้ยวเค็ม แล้วก็หวานจากผักกวางตุ้งนะคะ หวานปลายนะคะ จากผักกวางตุ้งค่ะ ชิมรสตามชอบได้เลยนะคะ เจียวกระเทียมให้เหลืองหอมนะคะ เสร็จแล้วนี่ก็เป็นเทคนิคอีกเทคนิคนึงนะคะ ใส่น้ำมันกระเทียมเจียวลงไปนะคะ ในจอผักกาดนะคะ แล้วคนผสมให้เข้ากัน จัดเสิร์ฟเลยค่ะ ตักใส่ถ้วย 4 ทัพพีนะคะ โรยด้วยกระเทียมเจียวแล้วก็พริกจินดาแดงทอดนะคะ อร่อยมากค่ะ เปรี้ยวเค็มหวานผักแล้วก็เผ็ดปลายจากพริกทอดนะคะ เมนูข้าวหมดหม้ออีกแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ โปรดติดตามคลิปต่อไปเร็วๆนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ